สวัสดีครับ พบกับผมบ่าวสกลคนสว่าง มื้อนี้มาพ้อวัยรุ่นตัวตึงนะครับ ซื้อมาอย่างนี้
อยู่ครับ
อยู่บ้านหยัง
มันโนนครับ
บ้านโนนหยัง
โนนเสาขวัญครับ
โนนเสาขวัญ ว้าย มันบ่ได้อยู่ใกล้กันตัวนี้
แม่นครับ
มาหยังนี่ มาซื้อหยังนี่
ซื้อปลาทูครับ
คือแต่งตัวเต็มยศแท้นี่
จะเป็นความสร้างครับ
ว้า บ่ธรรมดาตัวนี้พี่น้อง
แม่นครับ
บ่ธรรมดา
ฮ้อนครับ
ฮู้จักอยู่บ่เป็นไผนี่
ฮู้จักครับ
ซื้อว่าหยัง
ซื้อจักบ่ได้ครับ
ไอ้เพจ เพจว่าหยังเพจ
ฮะ
ซื้อเพจว่าหยัง
เพจจำบ่ได้
นั่น
บ่าวสกลคนสว่าง
เออ เอา โอเคพี่น้อง มาซื้อหยังแน่นี่ มาซื้อหยังนี่
ปลาทีครับ โอ้ ปลาทู
ปลาทูใส่ได้หรือเปล่าปลาทู
ได้แล้วครับ
ใส่
อยู่หน้ารถครับ
บ่ ถ้าบ่ได้สิไปซื้อให้ไหม
ครับ
เชียวหยัง เอาบ่นี่ร้านนี่ ไปเลือกดูนี่ ซื้อให้นี่ ไปเบิ่งดูเนี่ย เชียวหยังแล้ว
เอาหยัง
นี่แม่นี่ น้ำเต้าหู้นี่ ให้กินน้ำเต้าหู้นี่ ซื้อน้ำเต้าหู้นี่ เอา
เอาเบิดได้บ่ครับ
เอา ถามเพิ่นดู เอาเบิดนี่เบิดเท่าไหร่เอา
มาเบิดนี่เบิดจักบาทครับ
บ่ต่ำกว่า 2,000 เท่านั้น
ไป ไปจ่ายครับ
จ้า 10 บาท 10 บาท
เอา อันนี้จักบาท
10 บาทจ้ะ
10 20 มาจากคนมาเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่
อยู่ในเฮียนครับ
กระช่างนับตอนนี้หกคน เอาหกถุง เอาหกถุงให้วัยรุ่นตัวตึง พี่น้องไผเบิ่งคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวสกลคนสว่างนะครับ
ขอบคุณแน่
ทีมงาน
ขอบคุณครับ
โอ้ย บ่ธรรมดาดิพี่น้องนี่ เดี๋ยวสิเอาลง ลงจังหน่อยนะ สิเอาลงเลย
ฮ้อน
เออ ฮ้อนซั่น โอ้ บ่แม่นอันใหญ่ขึ้นนี่สิเป็นหยังนี่
เป็นตำรวจ
รปภ. อยู่บ่
เป็นทรงสั่ง
เป็นทรงสั่งครับ
อ๋อ ช่างมันเถอะ
ครับ